Don't answer the phone, spending the days on my own, then repeats this for weeks to come. I don't care what I miss, 'cause my life is dismissed. I keep searching for my bliss. It took days to finally start writing.
อากาศเย็นมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้สิบสี่องศา แล้วก็ลมมันเป็นแบบลมเย็นระเยือกค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ สิบสี่องศา ลมเย็นมาก หน้าหนาวแล้ว รู้สึกถึงความหนาว นี่ใส่แขนยาวแล้วนะคะเนี่ย หมาหมาก็สามารถเล่นอยู่ข้างนอกได้นานขึ้นนะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนค่ะ หมาเขาจะแบบว่าอยู่ในอากาศหนาวได้มากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ แข็งแรง อุ้ยเล่นกันอย่างนี้ตลอด ออกกำลังกาย นี้ริคุรินะอยู่บ้านนะ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ไปโรงเรียนแล้ว ก็มีแต่เลโอที่ไปโรงเรียนค่ะ
And ever before keeps repeating my phrases to see if it changes.
ตอนนี้มันไม่หนาวแล้วลูก ตอนเช้ามันหนาวนะ ตอนนี้คือแดดออกปุ๊บกลายเป็น อ้าว เหมือนจะร้อน มะหม่าใส่แขนยาวเริ่มร้อนแล้ว <laughs> หนูยังแขนสั้นอยู่เลยเนาะ ยังไม่หนาวใช่ไหมลูก อืม แต่ว่าต้องไปซื้อแขนยาวแล้วอะ
みんな、あの、せんえんで買いたい。
อะไรนะ อยากไปซื้อที่ร้านไหนนะลูก เดี๋ยวนี้เลือกร้านนะคะว่าอยากไปร้านไหน อื้อหือ นี่นะอยากได้แบบเรียบๆไม่มีลายอะไรใช่ไหม แบบโอชาเล่ โอชาเล่ก็คือแบบ แบบ เออเขาเรียกอะไรคะ
結構少ない文字。
แบบ
文字と。
เท่ๆเก๋ๆไก๋ๆ แบบโอชาเล่ ไม่แบบ ไม่ ไม่ฉูดฉาด ไม่มีลวดลายอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบแนวนั้น เดี๋ยวออกไปหาซื้อแอร์ก่อนนะคะ เอาแค่ชั้นหนึ่งก่อนสองตัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวชั้นสองเดี๋ยวเราจะให้ช่างประจำของเราช่วยดูให้ เพราะว่าคือเขาทำไม่ทันวันที่ยี่สิบสี่เนี้ยค่ะ โอ้ย นึกว่าเย็นแล้วนะคะ ในรถร้อนมากเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย มาถามที่สาขานี้ก่อนนะคะ ว่าเขาไปติดให้ทันวันที่ยี่สิบสี่ไหม ทำไมสาขานี้มันดูแพงกว่าที่เราไปดูวันก่อนนะ หนูดูสิลูกมันดูแพง
やめた方がいいね。
เอ๊ะ ตรงนี้มันมีเหมือนลดพิเศษนะคะ สองเครื่อง เท่านี้ เอานี้ไหม ซื้อได้เรียบร้อยค่ะ สองเครื่อง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเยนนะคะ รวมทุกอย่างแล้ว คือแบบเหมือนมันถูกกว่าร้านที่เราไปถามเมื่อวันก่อน ทั้งๆที่เป็นร้าน อีดีออน เหมือนกันนะคะ แต่คนละสาขา อันนั้นน่ะมีลองรวมดูแล้ว มันจะตกประมาณแบบเกือบแสนหกอะค่ะ ถูกกว่ากันเยอะเหมือนกัน ก็เลย อ้า เอาที่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปติดให้นะคะ ไงความคริสต์มาสมาแล้ว ชอบทุกครั้งเลยที่เห็นแนวเนี้ย
いや、
เนี่ย มะหม่าอยากได้ไปวางที่บ้านเลยเนาะ
違う。え、リナ、これ欲しい。
แนวเนี้ยหมาชอบแนวเนี้ย
やだー、好きじゃない。
ทำไมทำไมนี่นะไม่ชอบไอ้ตัวนี้เหรอเอาซะงั้นแหมน่ารักน่ารักล่ะ
好きな。だってクリスマスにずっ
นี่น่าจะดูเสื้อไหมให้ดูได้แป๊บหนึ่งเอาไว้ดูเสื้อร้านนี้กันก่อนค่ะเสื้อสำหรับแบบหน้าหนาวนะคะนี่
いつ入る？
อุ๊ยซื้อกางเกงดีกว่ากางเกงตัวนี้ดูนุ่มดูแบบอุ่นๆดีได้ไหมคะลูกให้หาเสื้อแขนยาวลูกหาเสื้อแขนยาวไม่ใช่เสื้อแขนยาวลูก
うんうん。
เออเอาหาเสื้อก่อน
うんうん。
นี่เหรอสีดำนะเห็นไหมลูกนี่นะเนี่ยนี่ลูกตัวนี้
大丈夫です。
อะไรล่ะถ้าทำไมไม่เอาฝั่งนี้ได้หมดเลยทุกตัวเลยลูกเอาตัวไหนลูก
大丈夫です。
ได้เจ้าหมุนเจ้าบูอะไร <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เอาอะใส่ได้ไหมลูกดูสิคะอืมทำไมชอบไปสีสีทางนี้แล้วล่ะ <laughs> มันจะหนาวนะลูกมันบางๆอะ
え
มันจะหนาวอะอืม
うん。
ตอนนี้มันยังร้อนอยู่มันจะเริ่มหนาวแล้วหนูต้องใส่เสื้อที่มันหนาๆหนูจะมากวนน่ะร้อนอะไรไม่ได้
え、だから
เขาแบบบ่นว่าแบบเอ้ยมันจะดูแบบหนาเกินไปเดี๋ยวจะร้อนร้อนอะไรลูกมันจะหนาวแล้วมาเอากางเกงดำเสื้อดำเนี่ยค่ะอุ้ยมันคืออะไรอะทำไมกลายเป็นเด็กแบบใส่เสื้อสีดำอะกางเกงดำอะเนี่ยให้เอาสีเนี้ยก็ไม่เอาโอ้ยเก็บไปก่อนค่อยไปดูที่อื่น <laughs> นี่โขอันนี้มันยังชุดนอนอยู่เลยอะลูก
何買ったんだから。
มาม่าไม่ได้ไปซื้ออะไรไปซื้อแอร์เฉยๆเนี่ยเห็นไหมพอใส่ชุดนี้แล้วน่ารักเลยเนี่ยตอนหนูเดินไปวันนั้นหนูใส่ชุดแปลกๆเห็นไหมอันนี้มันถึงดูดีเนี่ยเห็นไหมวันนี้คือยังไม่ได้ไปบ้านแม่น้ำนะเพราะว่าขอเคลียร์งานเคลียร์การก่อนค่ะตอนแรกว่าจะแวะไปเพราะว่าเดี๋ยวมีของมาส่งแต่ว่าช่างก็ไปทำงานก็เลยบอกเขาว่าฝากรับของด้วยตอนนี้ก็มาทำงานคอมก่อนนะคะค้างไว้ดองไว้ไม่รู้เท่าไหร่ละช่วงนี้จะยุ่งๆมากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพอบ้านหลังนี้เสร็จเรายังมีบ้านเนินเขานะที่เราแบบค้างไว้ก่อนยังไม่ทำอะไรค่อยกลับไปทำงานอื่นต่ออ่ะเคลียร์ไปทีละอย่างเริ่มจะทำงานทำการไม่ทันซะแล้วอัปเดตอาการคุณยายนะคะเมื่อวานคุณยายออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็ไปอยู่บ้านแล้วนะคะก็สรุปว่าเป็นแบบว่าหลอดเลือดตีบในระยะเบื้องต้นก็ยังไม่ต้องทำอะไรนอกจากกินยาค่ะแล้วก็มีอาการเรียกว่าเอ่อน้ำตาลต่ำด้วยต้องให้คุณตาคอยดูเสมออย่าให้น้ำตาลตกค่ะไม่งั้นมันจะเกิดอาการวูบอาการอะไรได้อีกก็มีสองอย่างที่ว่าต้องดูแลมากขึ้นนะคะ ก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่งว่าโอเคสามารถกลับไปอยู่บ้านได้แล้ว กินข้าวกินอะไรได้ตามปกติ ซึ่งคุณยายก็อยากจะมาหาหลานๆมากเลยว่าก็รอดูอีกนิดนึงให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ค่อยมาหาหลานๆค่ะ ก็จากเหตุการณ์นี้คุณตาเขาก็มีประสบการณ์มากขึ้นนะคะว่าถ้าเกิดอาการแบบนี้ปุ๊บจะต้องทำยังไง แล้วต่อไปถ้าเรียกรถพยาบาลปุ๊บบอกว่าเข้าเปาโลเลย ไม่ต้องแบบว่าไปที่อื่นที่มันไกลๆ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลที่เราประจำก็ได้ที่ไหนก็ได้ ให้ถึงเร็วไว้ก่อน ซึ่งเปาโลอะไรน่าจะอยู่ใกล้บ้านเราที่สุดเลยประมาณนี้ค่ะ ก็ ทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียกรถโรงพยาบาลต่างๆ นี่นะทำไก่นะคะ ไก่ทอดไร้น้ำมันนะคะ ก่อนอื่นหมักก่อนค่ะ ก็หมักน้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอยอะไรไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาเข้าในเครื่องนี้ค่ะ ซึ่งนี่สั่งตัวที่ลองมานะคะ สั่งมาจากแอปจีนค่ะ นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่มาให้กำลังใจนะคะ เกาะเต็มสนาม <laughs> นี่ไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สีสันดูน่ากินอยู่นะ อ่ะลูก
A singalong.
วิ่งเล่นรอป้าป่ากลับบ้านนะคะ ไม่รู้วันนี้กลับกี่โมง เพราะว่าไปแถบกิฟุอ่ะ ป้ากลับมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงรถมาตั้งแต่ไกล หกโมงนิดๆค่ะวันนี้
Spending the days on my own, then repeat this for weeks to come. I don't care what I miss, 'cause my life is dismissed. I keep saying
อาหารป้าป่าก็อย่างง่ายนะ ผัดกะเพราปลาหมึกอ่ะ
ママ。
เฮ้ยนี่นางวาดเหมือนมากอ่ะ
ママ、
หืม
ママってステッチ知ってるの？
อืม มาม่าชอบนี่นะวาดให้มาม่าหน่อยนะ
ママ、これ。
ไม่คือมาม่าเอาไปไว้บ้านบ้านแม่น้ำ คือมันเป็นกฎว่าจะต้องมีไฟฉายสองอันตรง ทางชั้นสองอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามอะค่ะที่นักดับเพลิงเขาจะไปตรวจบ้าน เรื่องเกี่ยวกับแบบความปลอดภัยเรื่องไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาให้มีไฟฉายสองอันก็เลยซื้อมา เอ้า แมวเล่นเฉย บีกับดีนั้นจะไปบ้านแม่น้ำก่อนนะคะ เอาของไปไว้ เนี่ยของในถุงนี้อีก
Like I couldn't get over.
มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ แล้วเนี่ยนี่เขาทำเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ตู้วางสวยขึ้นเยอะมาก พอเป็นสีนี้แล้วแบบโอ้โหสวยไปเลย อุ้ยนี่ประตูค่ะประตู ประตูก็งามไปแล้วงามเลย ดูประตูนะคะ ประตูเปลี่ยนสีสวยเลยทีนี้ ดูดีเลย อุ๊ยขอบคุณมากค่ะนี่นะ ขนของมาให้หมดเลย ขอบคุณค่ะ ของมาหมดแล้วนะ หาที่วางก่อน อ๋อ เขามาเปลี่ยนอันนี้ให้แล้ว เดี๋ยวมาจะเอา เออเขาเรียกว่าคาเทนผ้าม่านมาติดนะ นี่นี่นะบอกว่าบ้านเปลี่ยนมาขนาดนี้เลยเนาะ แบบน่ารักขึ้นมาทันที จากแต่ก่อนที่แบบอะไรไม่รู้บ้านนี้อ่านี่นั่งดูทีวีอย่างนี้ได้เลย ไม่ได้ลูกไม่ไม่แกะ เอาไว้ในนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปื้อน แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเขามาเปลี่ยนแอร์ตรงนั้นนะคะ ซื้อแอร์ใหม่เรียบร้อย แล้วก็ติดผ้าม่านตรงนี้ เอ้ยผ้าม่านตรงนี้ไม่ไปซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน อันนี้มันว่างอาจจะแบบ เอ๊ะหาซื้อเป็นแบบโซฟาแบบที่มันเป็น เป็นตัวยวบๆอะอยากได้แบบนั้น อยากนั่งเอง หมอนเก็บไว้ก่อนลูก เดี๋ยวมันจะพอง
いいよ。
กระจกมันไม่เรียบแหละไปโอเคเท่านี้ก่อนนะวันนี้
え、ニラこれ持って帰る。
ฝั่งนี้ดูยังไม่มีอะไรเปลี่ยนมานะคะเนี่ย ยังไม่ทำตรงที่พื้นกับตรงนั้นเหมือนเดิม เดี๋ยวรอเขามาทำอีก นี่อันนี้ให้นี่นะแปะให้ดูนะว่าตรงนี้เป็น toilet นี่นาวาดเก่งมาก
立てる立てる立てる
สวยมากเลยอ่ะนี่นะทำไมเก่งจัง
はい、立って、はい、立って。
ตอนนี้
立てる。
อยู่กับมาเหม่นะมาเหม่เมื่อกี้เหมือนเขาชักอะค่ะ
はい、立てる。はい、立って。
น้ำลายฟูมปาก
はい、豆立って。
แล้วก็นี่ให้ให้ให้หยอดยา
はい、はい、豆。はい、豆立って。
ที่เขาบอกว่าพอชักแล้วให้
はい、豆、頑張れ。
หยอดตรงจมูก หยอดไปเขาก็กลายเป็นแบบเหมือนแบบ
豆、がん豆、頑張れ。
เดินไม่ค่อยไหวอะค่ะ
立てるよ。
ตอนนี้นั่งเฝ้าอยู่เลย
無理だね。
ยาวๆเลยวันนี้
さあ、あーも
ลุกไม่ได้เลยเนี่ย
う、もうちょっと、
หืม
ちょっと。
แต่มันจะเป็นเหมือนกับผลข้างเคียงของยาที่กินตอนชักอะค่ะ ไม่ใช่กินหยอดหยอดจมูกตอนชัก นี่นะเฝ้าดูอย่างเดียวลูกเฝ้าดูอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพาไปหาหมอ
ほら見て。
เนี่ยอยากจะเดินอะแต่ว่าขามันไม่มีแรงหรืออะไรไม่รู้อะ นี่พามาเมดไปหาหมอมาเรียบร้อยนะคะ ก็สรุปว่าแม้ว่าเราจะกินยา แต่มันก็จะเกิดอาการชักได้ ถ้าไม่เกินแบบว่า หนึ่ง เดือน ไม่เกิน สอง ครั้งขึ้นไปก็ถือว่าโอเคปกติไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นแบบ สองสาม ครั้ง สี่ ครั้งอะไรเงี้ยต้องรีบไปหาหมอเพื่อเปลี่ยนยา ก็เลยสรุปว่าโอเคอันนี้คือแบบ สอง เดือนนะคะ สอง เดือนถึงเพิ่งมาเกิดอาการเนี่ยค่ะ ก็เลยว่าหมอว่าดีแล้ว อันนี้คือไม่เป็นไรคือปกติ เพราะว่าการกินยาไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ชักเลยอะค่ะ ก็เลยโอเค ไม่เป็นไรนะมาเม อืม เก่งมากค่ะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
A sing-along. I keep pushing myself now, dig deep for a new sound more than ever before. Keeps repeating my phrases to see if it changes rules I've got before. Like I couldn't get over, couldn't get over, couldn't get over you. Couldn't get over, couldn't get over, couldn't get over you. I go oh, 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 I go oh, oh.